สวัสดีค่ะ hello นี่ห่าว ณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบนะคะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเรานอนบนเตียงแล้วแดร็กคูล่านอนที่ไหนคะ นี่ไงคะแดร็กคูล่านอนในโลงศพ โอ้โห แข็งมากเลยค่ะ แล้วท่านเขาจะนอนสบายไหมเนี่ย แดร็กคูล่านอนในโลงศพ ภาษาอังกฤษแบบไทยๆออกเสียงว่า Dracula sleeps in a coffin กับฝรั่งออกเสียงว่า Dracula sleeps in a coffin ดูปากณัชชานะคะ Dracula sleeps in a coffin โลงศพ ภาษาจีนพูดว่า ก๊วนฉาย ดูปากณัชชานะคะ ก๊วนฉาย พูดตามณัชชาช้าๆนะคะ ก๊วนฉาย ก๊วนฉาย พรุ่งนี้พบกันใหม่กับณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจเจียน